ไปดูอีกเรื่องหนึ่งครับหนุ่มคนหนึ่งแชร์ประสบการณ์วิธีประหยัดค่าไฟโดยเฉพาะอย่างยิ่งช่วงหน้าร้อนโอ้ค่าไฟแพงๆนะแต่บ้านนี้เขาบอกว่าเขาติดโซลาร์เซลล์แล้วดูบิลค่าไฟออกมา
ค่ะ
สี่สิบสี่บาทสามสิบแปดสตางค์เท่านั้นเอง
ดีจังเลยอ่ะ
เขาบอกเปิดแอร์กันหน่ำทั้งวันทั้งคืนเลยนะฮะ
เออ
แล้วเมื่อสักครู่แผงโซลาร์เซลล์แผงใหญ่มากอันนี้งานระบบให้คุณผู้ชมดูเลยเขาติดจริงติดจังติดแบบระบบใหญ่เลย
อืม
เอาภาพเหล่านี้มาโพสต์ในโซเชียลแล้วบอกว่าค่าไฟพอได้ครับกลางวันเปิดแอร์ หนึ่งหมื่นสองพัน บี ที ยู สามตัวกลางคืนสามตัวแต่ค่าไฟสี่สิบสี่บาทเท่านั้นเอง โพสต์นี้ชาวเน็ตแชร์ต่อกันเยอะมากเลยนะครับหลายคนก็ไปถามคนโพสต์เพราะว่าเห็นแล้วอยากทำตามบ้างก็ถามว่าค่าติดตั้งแพงไหมเพราะว่าค่าไฟที่จ่ายแต่ละเดือนตอนนี้มันแพงมากเจ้าของโพสต์ก็เข้ามาตอบสั้นๆนะครับเขาบอกว่าเงินลงทุนในงานระบบอะลงไปทั้งหมดประมาณแสนต้นๆที่เหลือก็ค่อยๆให้เขาคืนทุนคืนทุนคืนทุนมาเรื่อยๆนะฮะ
ค่ะ
นี่เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจเหมือนกันหลังๆเห็นคนทำเยอะนะครับ
อืม
มีหลายช่อง YouTube ที่เอาไปทำอ่ะเขารีวิวแบบละเอียดมากเลยนะเขาบอกบางทีไอ้ชุดโซลาร์เซลล์อ่ะจริงๆมันไม่แพงนะตัวแผงอ่ะไอ้ตัวกล่องพวกนี้ก็ไม่แพงเหมือนกันไอ้ที่มันแพงอ่ะแบตเตอรี่ข้างล่างครับ
อืม อืม
เมื่อกี้เห็นตั้งอยู่ สี่ห้า สล็อตเนี่ยนะ
ค่ะ
ไอ้พวกเนี้ยแพงยิ่งใหญ่เก็บไฟได้เยอะใช้ทั้งวันทั้งคืนน่ะราคามันจะสูงหน่อย
เออ
แต่หลายคนก็บอกว่าคุ้ม
เออ
โดยเฉพาะบ้านที่มันหลังใหญ่ๆหรือว่ามีกิจการหน้าร้านด้วยอะไรเงี้ยนะครับ
ค่ะ ไม่นานก็คืนทุนได้ว่าอย่างนั้นเนาะเออ
ใช่ครับ ลองศึกษาดูนะฮะอันนี้น่าสนใจจริงโดยเฉพาะต่างจังหวัดอ่ะพื้นที่มันให้กางแผงโซลาร์เซลล์กว่าเยอะ
ค่ะ
นะฮะ
หรือไม่บางคนทำโซลาร์ฟาร์มก็มีอยู่เหมือนกัน
อืม
นะคะเออสนับสนุนนะคะแต่ก็ต้องดูระบบจริงๆนะเพราะว่าถ้าหากระบบมันผิดเพี้ยนอ่ะมันต่อผิดอะไรยังไงไฟไหม้ได้เลย
ครับ โอ้ใช่
เออระวังกันด้วย
ครับผม
ข่าวช่องแปดครบเครื่องเคียงข้าง ครอบคลุม